ถ้าว่ากันถึงวงการฟุตบอลยุโรปนะครับ มีหลายทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องของการปั้นนักเตะขาย ถ้าเราพูดถึงในยูเครนเราก็มักจะนึกถึงชัคตาโดเนตนะครับ ที่มักจะใช้เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพื่อเป็นโชว์รูมในการให้นักเตะบราซิเลียนที่พวกเขาคว้ามาในราคาไม่สูงมากนักจากประเทศบ้านเกิด ได้โชว์ฟอร์มเพื่อที่จะขายต่อให้ทีมใหญ่ๆในยุโรป อย่างที่เราได้เห็นพวกเขาทำกำไรจากนักเตะอย่างวิลเลียน เฟอร์นันดินโญ เฟร็ด ลุยส์ อาเดโนและดักลาส คอสตามาแล้ว หรืออย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับที่เก่งในเรื่องของการปั้นดาวรุ่งขายทำกำไรราคาแพงๆ อาทิเช่น ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก มัตไทเดลิก แฟรงกี้ เดยอง เป็นต้นนะครับ หรือจะซื้อนักเตะมาขายก็ทำได้นะครับ อย่างลิซันโด มาร์ติเนส หรือแอนโทนีก็สร้างกำไรให้พวกเขาอย่างมหาศาล ถ้าในบุนเดสลีกาก็ต้องเป็นดอร์ทมุนด์นะครับที่หันมาคว้านักเตะอังกฤษอายุน้อยอย่างจาดอนซานโชและจูดเบลลิงแฮม ซึ่งทั้งคู่ก็ทำราคาได้มหาศาลยังไม่นับในเคสของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ด้วย แต่ถ้าหากเราพูดถึงสโมสรในอังกฤษแน่นอนครับว่าตอนนี้ทีมเบอร์หนึ่งในการซื้อนักเตะ no name มาปั้นและขายต่อทำราคาได้แพงยับกำไรสุดขีดคงจะหนีไม่พ้นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดีลโหดๆกำไรงามๆของไบรตันนั้นมีดีลอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ คนแรกนะครับเบนไวท์นะครับขายให้อาร์เซนอลไป 50 ล้านปอนด์เบนไวท์เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อตอนอายุ 16 นะครับหลังจากที่อยู่ที่นั่นมา 8 ปี จากนั้นเขาก็มาอยู่ในอะคาเดมี่ของไบรตันนะครับแล้วก็ถูกปล่อยยืมตัวมาเรื่อยๆกับทีมลีกล่างๆนะครับจนมาแจ้งเกิดกับลีดยูไนเต็ดในเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งฤดูกาลถัดมานะครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไบรตันก็ดึงตัวเขากลับมาแล้วก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในการเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกของเขานะครับซึ่งฟอร์มของเบนไวท์ก็ไปเตะตาอาร์เซนอลนะครับและไบรตันก็ขายเขาให้กับอาร์เซนอลหลังจบฤดูกาลด้วยราคา 50 ล้านปอนด์นะครับกำไรเน็ตๆคนต่อมานะครับมาร์คคูคูเรยามาร์คคูคูเรยานั้นเป็นนักเตะผลผลิตจากศูนย์ฝึกลามาเซียอันโด่งดังของทีมบาร์เซโลนานะครับแต่ก็ไม่สามารถแจ้งเกิดกับบาร์ซ่าได้นะครับทำให้เขาต้องย้ายทีมแบบยืมตัวจนกระทั่งไปแจ้งเกิดกับเกตาเฟ่นะครับแล้วก็ถูกไบรตันซื้อมาในราคาเพียงแค่ 15 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก่อนจะใช้งาน 1 ปีและขายต่อในราคา 62 ล้านปอนด์นะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่สู้ราคาแต่เชลซีก็รับจบนะครับกำไรหวานๆเลยทีเดียวคนถัดไปครับอเล็กซิส แมคอลิสเตอร์นะครับไบรตันเนี่ยได้ตัวเขามาจากโบคาจูเนียร์ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 15 ล้านปอนด์ครับซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาไบรตันก็ปล่อยให้โบคาจูเนียร์ยืมกลับไปใช้งานนะครับหลังจากกลับมาจากการยืมตัวแมคอลิสเตอร์ก็โชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะครับเป็นกำลังหลักให้ไบรตันทำอันดับไปเล่นยูโรปาลีกได้สำเร็จที่สำคัญนะครับเขายังพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกได้อีกด้วยนะครับทำให้ราคาค่าตัวของเขาพุ่งขึ้นอย่างแรงแต่น่าเสียดายนะครับที่เขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลที่จ่ายค่าฉีกนั้นไปแม้จะไม่ได้เงินเยอะแต่เทียบกับราคาที่ซื้อมาจากโบค่าก็ถือว่ากำไรอยู่ดีรายต่อมานะครับอีฟบิสซูม่านั้นย้ายจากริวในฝรั่งเศสมาไบรตันด้วยราคา 4.5 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญา 5 ปีไบรตันก็ใช้จนคุ้มเลยนะครับจนเหลือกระทั่งสัญญาปีสุดท้ายก็ขายให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์35 ล้านปอนด์ครับเรียกได้ว่าใช้งานจนคุ้มแถมยังขายได้กำไรอีกต่างหากคนต่อมาครับเลนโดทอสซานะครับไบรตันนั้นไปซื้อทอสซามาจากราซิ่งเก้งในเบลเยียมนะครับในราคา 14 ล้านปอนด์ครับใช้งานจนคุ้มเช่นกันนะครับจนสัญญาเหลือปีสุดท้ายก็ยังอุตส่าห์ใช้งานไปอีกครึ่งฤดูกาลครับก่อนที่จะขายต่อให้อาร์เซนอล 27 ล้านปอนด์นะครับกำไรได้มาอีกเกือบเท่าตัวจากตอนที่ซื้อมาเรียกได้ว่าใช้งานจนคุ้มแถมยังได้กำไรเน็ตๆอีกต่างหากนะครับคนต่อมาครับอันนี้ไม่ใช่นักเตะนะครับแต่เป็นกุนซือนะครับแกรมพอตเตอร์ไม่ใช่แค่นักเตะนะครับขนาดโค้ชไบรตันยังทำกำไรได้นะครับไบรตันนั้นไปเอาแกรมพอตเตอร์มาจากสวอนซีในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเพื่อมาช่วยหนีตกชั้นในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ครับโดยจ่ายค่าฉีกสัญญาดึงตัวเขามาแค่ 3 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับหลังจากโชว์ฝีไม้ลายมือปั้นไบรตันให้กลายเป็นไบรตันโลน่านะครับก็ถูกเชลซีดึงตัวไปแทนที่โทมัสทูเคิลครับโดยที่เชลซีต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้ไบรตันเป็นจำนวนเงินถึง 21.5 ล้านปอนด์ต่อมาครับแดนเบิร์นนะครับไบรตันได้มาสุดถูกจากวีแกนในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับปลุกปั้นจนขายนิวคาสเซิลเศรษฐีใหม่เป็นราคา 15 ล้านปอนด์และก็ล่าสุดนะครับนั่นก็คือมอยส์ไกเซโดนะครับไบรตันไปคว้ามอยส์ไกเซโดมาจากอินเดเพเดนเต้เดวาเล่นะครับด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ 4 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก่อนที่เขาจะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทำให้เกิดสงครามการปาดหน้าแย่งตัวกันไปมาระหว่างเชลซีและลิเวอร์พูลนะครับสุดท้ายเป็นเชลซีที่คว้าตัวเขาไปด้วยสถิตินักเตะแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกในราคาค่าตัว 115 ล้านปอนด์ครับเรียกได้ว่าทำกำไรมหาศาลนะครับไม่ต้องลุ้นแชมป์ไม่ต้องเป็นแชมป์ก็รวยได้ในสไตล์การทำทีมฟุตบอลแบบไบรตันนั่นเองนะครับเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตคารูมิโตมะเอวันเฟอร์กูสันหรือฮูริโอเซซ่าเอนซิโซเฟเดริโกเบอร์นาโนเต้นักเตะพวกนี้นะครับจะมีใครที่สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำให้ไบรตันได้นะครับไม่แน่นะครับการทำลายสถิติค่าตัวแพงสุดในอังกฤษอาจจะมาจากสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในการขายนักเตะอีกก็เป็นได้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ